พูดถึงเรื่องของบารมีบารมีมีอยู่สิบประการอยู่บ้านก็สร้างได้คือหนึรู้จักให้เป็นทานบารมี 2. อกายวาจาใจดีเป็นศีลบารมี 3. าบวชกายบวชจิตเป็นเลขมะมะบารมี 4. หมั่นศึกษาธรรมเป็นปัญญาบารมี 5. หลักความชั่วเพียงแต่ความดีเป็นวิริยะบารมี 6. ทนอารมณ์ต่างๆได้เป็นขันติบารมี 7. พูดจริงทำจริงเป็นสัจจบารมี 8. มีปณิธานใจเป็นอธิฐานบารมี 9. กรักกว้างใหญ่เป็นเมตตาบารมีและสุดท้ายสิบรู้ปลง ว่างได้เป็นอุเบกขาบารมี